สวัสดีครับ มาเจอกับสำราญ บ้านนา คือเก่า นี่ครับ กับข้าวแซ่บๆ แซ่บๆ แซ่บๆ โอเค พี่หวังขอโทษที เดี๋ยวแป๊บนึง ขอถ่ายคลิปก่อน ขอโทษนะ พี่หวังโทรมา โอเค แป๊บนึง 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 ขอ 2 นาที ขอถ่ายคลิปก่อน อันนี้เป็นคั่วกลิ้งครับ คั่วกลิ้งหมู อันนี้ก็จะเป็นข้าวนี่ครับ คั่วกลิ้งหมูข้าว อันนี้ก็จะเป็นปลาดุก นี่ ปลาดุกปรุงเสร็จเรียบร้อย ซื้อมา 25 บาท แพงอยู่บ่พี่น้อง เอา แพงบ่เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดชิ้นซื้อมา 25 บาท นี่ ปรุงเรียบร้อย ก็ว่ากันไปครับผม มักไผมักมัน บ่ว่ากัน มนุษย์ทุกคนมันโดดเด่นที่ความต่าง ชอบใครชอบมัน แต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน ก็ว่ากันไป นี่ครับ แซ่บๆ ทอดปลาดุก ทอดปลาดุกกับ นี่ครับ ข้าว นี่เป็นคั่วกลิ้งซื้อมา 15 บาท นี่ครับ หลังห้องระเบียง <laughs> ห้องคนโสดก็จะประมาณนี้เด้อ ห้องคนโสดก็สิจังซี่ล่ะ พี่น้อง เครื่องเลียงเคียงครัว ก็ว่ากันไป เอ้า เอา ไหนๆ ก็จะให้นั่นแล้ว เอา ให้ดูเลย นี่ นี่ มีน้ำปลา มีซอสหอย มีปลาร้า ปลาร้าใครวะเนี่ย โอ้ย นี่ ปลาร้าหม่ำ โอ้ย หม่ำแซ่บ นี่ หาว่าขี้ตั๋วอีกนี่ เฮ้ย โทษที นี่ ปลาร้าน้ำหม่ำ หม่ำแซ่บ นี่ น้ำปลาร้าปรุงรสตราหม่ำแซ่บ นี่ ผมซื้อมาแล้วเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้ นี่ครับ นี่คือทอดปลาดุกปรุงรสเรียบร้อย จริงๆ ก็กินได้แล้วนะ แล้วแต่ผู้ใดมักสุกหลายสุกหน่อยก็ว่ากันไป โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ ขอบคุณครับ ครับผม